สวัสดีครับ สวัสดี FC สวัสดีผู้ชมทุกๆ ท่านครับผม ครับ วันนี้จะปามาดูชาวบ้านนะครับนะ เปิ้นตกจ๋ำ จ่อมเบ็ดเองนะครับเนาะ ครับ แม่สวัสดีครับ แม่สวัสดีครับ แม่ได้นักก่อ
ยังบ่ได้เตื้อ ก่ำลังมา
ก่ำลังมานะครับเนาะ อ๋อ อุ้ย นี่ครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ป๋าจ่อมเบ็ดหรือว่าตกจ๋ำครับแม่
จ๋ำ
อ๋อ ตกจ๋ำนะครับ
เดี๋ยวยกจ๋ำ
เดี๋ยวยกจ๋ำผ่อนะครับเนาะ โอ้ ก็ติดจะหลายแล้วเนาะแม่เนาะ มันเป๋นป๋าน้อยนะครับ นะครับท่านผู้ชมครับผม เป๋นป๋าน้อยนะครับ เออ แอ๊บเนาะแม่เนาะ เฮียเนาะ ครับ เออ นะครับท่านผู้ชมครับ ก็ได้หลายอยู่นะ แม่ขออนุญาตผ่อกำเน้อ เออ นะครับท่านผู้ชมครับ เป๋นป๋าน้อยนะครับเนาะ ครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ตี้บริเวณแม่นี่ครับ เปิ้นฮ้องบ้านหยังครับ หมู่บ้าน บ้านสันสะอาดนะครับเนาะ ตำบลไม้ยา อำเภอพญาเม็งราย จังหวัดเชียงรายนะครับเนาะ ครับ อันนี้ก็เป๋นบรรยากาศยามเช้านะครับท่านผู้ชมครับผม นะครับ อันนี้ก็นะครับ ตอนนี้ข้าวก็เริ่มใหญ่แล้วนะครับเนาะ อันนี้ข้าวยัง อ๋อ ข้าวออกรวงแล้วนะแม่เนาะ เดี๋ยวเหมือนประมาณสิ้นเดือนนี้ก็ถ้าจะได้เกี่ยวแล้วครับเนาะ นะครับ นี่ชมบรรยากาศนะครับเนาะ แต่คืนฝนตกอะครับ แต่คืนฝนก็ตก เออ นะครับ มีป๋าน้อยนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ถือว่ามีตั๋วอยู่เนาะแม่เนาะ เออ นะครับ เดี๋ยว โอ้ นะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมไปผ่อ <laughs> เออ นะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมมาผ่อแม่ของแม่นะครับ โอ้ แม่ได้นักขนาดเนาะ เออ นะครับ มันขึ้นมาเป๋นรอบนะครับท่านผู้ชมครับผม ปุ้นแหมครับ เอา ปุ้นแหมนะครับท่านผู้ชมครับ ดู โอ้ มันหมานครับแม่ มันหมานครับ
มันหมาน มัน
ครับ เส้นทางเส้นนี้ก็จะไปอำเภอเทิงนะครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับ ไปบ้านสันทราย สันทรายงามนะครับเนาะ ครับ แล้วก็ตางนี้ก็จะไปบ้านอะหยังก็ห้วยก้างนะครับเนาะ ครับ พอดีผมเดินทางผ่านมาตางเพนะครับผม เออ มันหมานเนาะแม่เนาะ เออ นะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้เปิ้น <laughs> แม่นี่เปิ้นฮ้องป๋าหยังครับนี่
ป๋าปกเจ้า
ป๋าปกเนาะ
ป๋าปก เข้า
เข้าครับแม่ โอ้ นะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผม <laughs> ไปผ่อปุ้นแหมนะครับเนาะ คนละฝั่งถนนนะครับ ม่วนกั๋นขนาดนะครับ ในตางเพนะครับ โอ้ นะครับท่านผู้ชมครับ โอ้ ได้จะนักเนาะแม่เนาะ มันขึ้นมาเนาะแม่เนาะ
ขึ้นมาเห็นไหม
อ๋อ เปิ้นฮ้องน้ำหยังก่อครับแม่เนี่ย
น้ำฮ่องขวะ
น้ำฮ่องขวะนี่เนาะ อ๋อ น้ำฮ่องขวะนะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวผมไปดูตังแม่เปิ้นแหมคนตังปู๊นนะครับเนาะ ว่าจะได้ก่อนะครับผม อ๋อ แม่สวัสดีครับ อ๋อ ตอนนี้จำได้ครับแม่ <laughs> มันต้องน้ำไหลแต๊ๆ กันก้าแม่เนาะ หรือว่าใดครับนี่ มุมตางใดครับ
ปุ้นเนาะ
มุมปุ้นก็ครับ ปุ้นน้ำไหลก็แม่กะ อ๋อ เออ ได้จะหลายแล้วเนาะแม่เนาะ ปุ้นตางปุ้นอะ
ปุ้นได้เนาะ
ครับ อ่ะ ยกพอแล้วครับ เออ ก็ได้อยู่นะครับเนาะ เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับผม ป๋าปกป้อมอี้เนาะแม่เนาะ
ป้อม
เนี่ยครับผม อ๋อ ก็ได้อยู่นะครับผม โอ้ ถ้าหลายๆ ก็ม่วนกั๋นเนาะแม่เนาะ <laughs> อ๋อ เนี่ยครับ เนี่ยครับ ท่านผู้ชมครับ ก่ำลังมานะครับเนาะ อันนี้เอาน้ำแข็งใส่ตวยนะแม่เนาะ น็อกไว้เลยนะครับเนาะ อันนี้ก็เป๋นรถผ่านไปผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับผม <coughs> กิ๋นข้าวงายแล้วครับแม่
กิ๋นแล้ว กิ๋นยำหน่อค่ะ
อ๋อ ยำหน่อนะครับเนาะ หน้านี้หน่อมีอยู่นะครับเนาะ
เจ้า
<laughs> เหมาะอยู่นะครับเนาะ ยำหน่อนี่นะ ใส่น้ำปูด้วยนะครับเนาะ อันนี้น้ำมีนักขนาดเนาะแม่เนาะ
ช่วงนี้นะ
ครับ ป๋ามีก่อหานี่
ว่า
เนาะ โอ้ ป๋าออกอยู่นะครับแม่เนาะ เออ ใส่เบ็ดกันเนาะครับเนาะ
ว่าน่ะ ตัดนี่
เออ มันเป๋นรอบเป๋นรอบเนาะแม่เนาะ
มันขึ้นมาเป๋นเนี่ยครับ
เนาะ ครับ เดี๋ยวเราไปดูตางปุ้นแหมนะครับท่านผู้ชมครับ มันจะขึ้นมา <coughs> ขึ้นมาเป๋นรอบเป๋นรอบ ได้ก่อแม่ มันขึ้นมาเป๋นรอบเป๋นรอบเนาะแม่เนาะ ขึ้นมาเป๋นเตื้อนะครับเนาะ อ๋อ อ๋อ ปลาสะเด็ดนะครับ
สะเด็ด สะเด็ดน้อย
อ๋อ ครับ ก็ถือว่าได้อยู่นะครับ นะครับ เนาะแม่เนาะ ได้แอบได้เอาไปทำกับข้าวอยู่นะครับ นะครับ <coughs> เนาะ อยู่ได้ กิ๋นข้าวงายมั้ยครับแม่ วันนี้
กิ๋นข้าวกับหยังก็ซื้อห่อหมกป๋านั่นน่ะ
อ๋อ ง่ายดีนะครับเนาะ ซื้อกาดนะครับ
ซื้อกาด
น้ำก็ถือว่าก็คือจะใสเนาะแม่เนาะเนี่ยเนาะ
น้ำฝน
อ๋อ
น้ำฝน
ครับ
แต่ตี้น้ำห้วยนั่นมันจะไหลมาตวยเหมืองนี่เนาะ แล้วก็มันมาบ่เถิงเตื้อ
อ๋อ
แต่น้ำห้วยตี้ผ่านในบ้านน่ะ
ครับ
นักอยู่
น้ำฮ่องขวะอี้นะครับเนาะ
เออ นี่มันจะลงไปสู่ฮ่องขวะ
อ๋อ ครับ เอายกเอานะครับ เออ เนี่ยครับท่านผู้ชมครับ ได้อยู่นะเนาะ เออ นะครับ
ได้อยู่ ได้อยู่
โอ้
ได้ปอกิ๋นอยู่
เนาะ ได้ปอกิ๋นอยู่ โอ้ ได้อีกหลายๆ รอบก็เต็มโป้เหมือนกั๋นนะเนาะแม่เนาะ
เจ้า
ครับ เออ นะครับท่านผู้ชมครับผม อันนี้ก็เป๋นแหมนึ่งวิถีชีวิตจาวบ้านบ้านเฮานะครับเนาะ เซาะว่าหากิ๋นเอี้ยนะครับผม นี่นะครับ โอ้ ตกหั้นนะแม่ เดี๋ยวก็เก็บเอาเนาะ นะครับ ก็ถือว่าได้อยู่นะครับ
ไปเยียะก๋านก็ก้าแรงเปิ้นก็บ่จ่ายหื้อเตื้อนี่
อ๋อ
ไปเยียะก๋านโรงงานนี่
ครับ โรงงานอยู่ตรงไหนแม่
โรงงานนี่แหละ
อ๋อ โรงงานนี่เหรอครับ
งานแก๊สนี่แหละ
อ๋อ ครับ
นัดจ่ายวันตี้ 1 ก็บ่หันมาจ่าย
<laughs> วันนี้ตี้ 3 แล้วเนาะ
วันนี้ตี้ 3 แล้ว
นะครับ นี่ก็ชมบรรยากาศตวยนะครับท่านผู้ชมครับ แต่คืนฝนตกหนักก่อครับแม่
คืนแล้วตกมันหนัก
ตกมันหนักเนาะครับเนาะ
แต่ว่าก็ตก
อ๋อ ครับ นะครับ เอา ยกผ่อรอบนี้เป๋นไงครับ เออ รอบนี้บ่ขึ้นนะครับเนาะ มาขึ้นเป๋นเตื้อเป๋นเตื้อเนาะ
มันเป๋นเนี่ย
ครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูตังแม่คนเนาะ แม่ก็จ่อมเบ็ดตวยเนาะแม่เนาะ อันนี้เอาหยังจ่อมมาเป๋น เอาหยังเป๋นเหยื่อครับแม่
เอาปูเจ้า
อ๋อ ปูสดนี่ครับ
เจ้า
ติดนี่กะ ปูสด
ปูสดนี่แหละ
อ๋อ ปูนี่นะครับ นะครับ ท่านผู้ชมครับ เกี่ยวยังไงมันนี่แม่ เกี่ยวมันมันเนี่ยเนาะ
เจ้า อันเนี้ย
อ๋อ นี่ครับท่านผู้ชมครับ
เนี่ย
ครับ แล้วก็หย่อนลงไปเลยนะครับเนาะ นะครับ
ลองดู
ลองดูเนาะ
จะมีปลาหรือไม่มี
ครับ ได้ครับ ติด <laughs> ติดขี้โค ขี้โคนักนะแม่เนาะ นะครับ อันก็เป๋นวิถีชีวิตเซาะหากิ๋นจาวบ้านบ้านเฮานะครับท่านผู้ชมครับ <coughs> จ่อมเบ็ดตกจ๋ำเนาะแม่เนาะ ครับ แดดบ่ออกอีกก็ยังแค่หน่อยนะครับเนาะ มันปอฮ้อนนะครับ ลองผ่อแล้วครับ ปลาจะกิ๋นก่อนนะครับเนาะ ต้องใจ๋เย็นๆ หน่อยเนาะแม่น้อยเนาะ มันกิ๋นหายกิ๋นหายได้ไหมได้ ป๋าเป๋นป๋าน้อยนะครับเนาะ นะครับ เหยื่อหมดครับ
เงียบเดียว
ปูสดนะครับเนาะ แต่นี้เปิ้นใส่เบ็ดใส่หยังกั๋นก่อแม่ อ๋อ ไปตางใดนะครับ
ไปตางปู๊น
ได้ก่อครับ ได้นักก่อแม่ เป๋นป๋าหลิมเนี่ยครับ ป๋าหลิมป๋าช่อน เปิ้นเอาหยังใส่หมดนะครับ เหยื่อ อ๋อ เอาไส้เดือนนะครับเนาะ ครับ ตังเพก็ตังในปู๊นเลยเนาะแม่เนาะ อ๋อ <coughs> ครับ อันนี้ก็ผลงานของ นะครับ กำเดียวบ่ได้นะครับ ก่ำลังมาตะกี้นะครับท่านผู้ชมครับ ดู ก็ถือว่าได้แล้วนะครับนี่นะ นะครับ <coughs> ครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้ตี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมก็จะเดินทางไปต่อแล้วนะครับผม ครับ ก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านตวยนะครับเนาะ หากชอบ <coughs> คลิปตี้ว่าเซาะหากิ๋นแบบเอี้ยนะครับเนาะ ของจาวบ้านเอี้ยนะครับเนาะ ก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นตวยนะครับเนาะ ครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน แม่ขอบคุณเจ้านักนะครับ ครับ สวัสดีครับ แม่ขอบคุณนะครับ ครับ ไปก่อนนะครับ หมานๆ กั๋นนะครับเนอะ ครับผม ครับผม ขอบคุณครับผม ครับ ปะกั๋นใหม่ครับท่านผู้ชมครับผม สวัสดีครับ เอา นี่ปิดท้ายนะครับท่านผู้ชมครับ ดู โอ้ ได้หลายเลยนะครับผม โอ้ หมานๆ ครับ ขอบคุณครับแม่ โอ้ เนี่ย ได้เป๋นห่อแล้วครับเนาะแม่เนาะ <laughs> โอ้ หมานแต๊ๆ นะครับ ตรงเพ ขอบคุณครับผม ครับ